เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2564 ในพิธีวางพวงมาลา และถวายบังคมพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ประดับผมด้วยเครื่องประดับปีกแมลงทับวาวาม เลือกสวมใส่ชุดไทย เสื้อผ้าไหมสีเขียวเข้ม และผ้าทอมือซิ่นตีนจก โทนสีเข้ากันจากจังหวัดน่าน ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของเจ้าคุณพระ และโดดเด่นขับเน้นความงดงามด้วยสร้อยพระสอ พระราชมรดก ทับทิมสีชมพูแวววาว ล้อมเพชรรูปโบ ซึ่งเป็นหนึ่งในชุดเครื่องเพชร พระราชมรดกของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ที่ทรงพระราชทาน ให้แก่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ผู้ซึ่งเป็นเจ้าฟ้าสี่แผ่นดินค่ะ นั่นก็คือรัชกาลที่ 6 จนถึงรัชกาลที่ 9 เรื่องราวที่มาที่ไปของพระราชมรดกองค์นี้ ได้ผ่านกาลเวลามาถึง 4 รัชกาลด้วยกันกล่าวคือ 2 ปีหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เสด็จสวรรคต ทางราชสำนักได้เปิดพระราชพินัยกรรม เพื่อจัดสรรปันส่วนพระราชมรดกของรัชกาลที่ 6 แล้วก็ปรากฏว่า ในพระราชพินัยกรรม ไม่ได้ทรงระบุแต่อย่างใดว่า ทรงตัดสินพระทัยพระราชทานสิ่งใดแก่พระราชธิดาพระองค์เดียว ซึ่งนั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ในพระราชพินัยกรรมทรงระบุว่าจะยกให้พระราชโอรส แต่ไม่ได้ระบุถึงพระราชธิดา พระราชพินัยกรรมฉบับนั้น ทรงเขียนขึ้นระหว่างที่พระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวีทรงพระครรภ์ค่ะ ไม่ทรงทราบว่าจะได้พระราชโอรสหรือพระราชธิดา
อืม
ดังนั้นพระราชทรัพย์รัชกาลที่ 6 ทั้งหมดจึงส่งเข้าพระคลังข้างที่ ด้วยเหตุนี้ เจ้าฟ้าหญิงเพชรรัตน์จึงกลายเป็นพระธิดาตกยากไร้ซึ่งพระทรัพย์สมบัติทั้งปวง ถึงกระนั้นก็ตาม พระราชธิดาในรัชกาลที่ 6 ตามระเบียบของราชสำนัก พระองค์ทรงได้รับเงินรายปี ตามที่พระบรมวงศานุวงศ์ในชั้นเจ้าฟ้าทรงได้รับปีละ 800 บาท และเงินพระดำรงพระเกียรติ ปีละ 40,000 บาทค่ะ นับว่าเป็นโชคนะคะที่พระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวีในรัชกาลที่ 6 พระราชชนนีเจ้าฟ้าหญิง ทรงได้รับพระทรัพย์สินพระราชทานจากรัชกาลที่ 6 ตั้งแต่ยังทรงมีพระชนชีพ ได้แก่ที่ดินผืนใหญ่บริเวณท่าวาสุกรี ที่ดินมุมถนนราชสีมาตัดกับถนนสุโขทัย กับตึกแถวบางแห่งบนถนนศรีอยุธยาและย่านวัดมหรรณพ รวมทั้งเครื่องเพชร เครื่องประดับอื่นๆ ประกอบกับมรดกที่ได้รับจากพระบิดา ได้แก่ตึกแถวบนถนนเยาวราช จึงพอมีทรัพย์สินส่วนพระองค์อยู่บ้าง เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายผดุงพระเกียรติสำหรับพระองค์เองและพระธิดา พระนางเจ้าสุวัฒนาทรงใช้พระราชทรัพย์ที่มีอยู่ ทรงประคับประคองดูแลพระหน่อเนื้อเชื้อไขของรัชกาลที่ 6 ทรงข้ามผ่านวิกฤตการณ์ฝืดเคือง ทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยพระองค์เอง แม้ในยามที่ขัดสนมาก พระนางเจ้าสุวัฒนาก็ทรงขายเครื่องเพชร แลกกับเงินในการดำรงพระชนชีพ เมื่อครั้งที่ประทับในประเทศอังกฤษ ในยามเกิดศึกสงครามโลกครั้งที่สองที่ขัดสนยิ่งนักสำหรับเครื่องเพชรที่ทรงนำออกไปขายนั้น ส่วนใหญ่จะเลือกชิ้นที่ไม่สำคัญ เพราะส่วนใหญ่เป็นของพระราชทานจากพระสวามี และทรงหาซื้อเพิ่มเติมอีก อีกทั้งยังทรงเก็บหอมรอมริบซื้อสะสมไว้ เพื่อความมั่นคงของทั้งสองพระองค์ เพื่อในวันข้างหน้าที่เจ้าฟ้าหญิงทรงอยู่ตามลำพัง จะได้ทรงหยิบฉวยติดตัวไปง่าย และแลกเป็นเงินได้ไม่ยาก
ช่องเมืองหลวง
พระนางเจ้าสุวัฒนาจึงทรงนำเครื่องประดับล้ำค่าติดตัวไปทุกหนทุกแห่ง โดยเฉพาะ เครื่องเพชรอันทรงคุณค่าและมูลค่า ชุดที่พระนางเจ้าสุวัฒนาทรงได้ครอบครอง เป็นเครื่องเพชรพระราชทานนั้นงดงามมาก และอลังการมากค่ะ มีขนาดที่ใหญ่ระดับโคตรเพชรกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเครื่องเพชรที่ทรงซื้อสะสมก็น้ำงาม มีคุณภาพดีเยี่ยม ทรงไม่คำนึงว่าจะต้องเป็นเพชรเม็ดโต แต่ขอให้มีความสวยงาม ละเอียด และมียี่ห้อโด่งดัง เช่นคาเทีย เจอราร์ด แวนคลิฟ แอนด์อาเพล และทิฟฟานี่ ความงามของเครื่องประดับอัญมณี ที่พระนางเจ้าสุวัฒนาทรงครอบครองนั้น มีเรื่องเล่าจากข้าราชบริพารในพระองค์ เล่าถึงเหตุการณ์ในร้านขายเพชร และเครื่องประดับในสหรัฐอเมริกาว่า เครื่องเพชรส่วนพระองค์ที่ทำฝรั่งตกตะลึงจนตาค้างมาแล้ว มีเรื่องเล่าดังนี้ค่ะ วันหนึ่ง ทั้งสองพระองค์ทรงพระดำเนินผ่านร้านทิฟฟานี่ เสด็จทอดพระเนตรเห็นสร้อยทับทิมในตู้กระจกหน้าร้าน ก็เสด็จเข้าไปทอดพระเนตร พนักงานขายชาวอเมริกัน ได้แสดงอาการเหยียดสตรีผิวเหลืองผู้นี้ แทนที่จะกล่าวต้อนรับ เธอกลับบอกว่า "Oh, it's very expensive" หรือในภาษาไทยก็คือ ของชิ้นนั้นแพงมากนะ สาวชาวอเมริกันผู้นั้นแสดงท่าทางดูหมิ่นดูแคลนอย่างไร้เหตุผล ทั้งสองพระองค์ไม่ทรงยอมให้ใครมาลบหลู่พระเกียรติได้ง่าย ๆ จึงรับสั่งให้ข้าราชบริพารในพระองค์ เปิดกระเป๋าเครื่องเพชรออก ให้พนักงานขายคนนั้นดู พนักงานคนนั้นนะคะถึงกับผงะ เปลี่ยนอากัปกิริยามาเป็นนอบน้อม และพินอบพิเทา โดยทูลเชิญเสด็จให้เข้าไปทอดพระเนตรข้างใน แต่ก็สายไปเสียแล้วค่ะ เมื่อพระองค์ทรงปฏิเสธ และประทานบทเรียน แก่พนักงานผู้จองหอง จนกลายเป็นแมวเชื่องเชื่องทรงหยิบสร้อยทับทิมที่ทรงมี ออกมาเทียบกับของทิฟฟานี่ แล้วปรารภเป็นภาษาอังกฤษแปลได้ว่า ของฉันงามกว่า ก็อยากรู้เท่านี้แหละ
ช่องวังหลวง
รับสั่งแล้วก็เสด็จออกจากร้านนั้นไป นี่ก็คือเรื่องเล่าถึงอัญมณีอันทรงคุณค่าที่ประเมินเป็นมูลค่าไม่ได้ การที่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้มีโอกาสสืบสานตำนานพระราชมรดก ซึ่งเป็นพระทรัพย์อัญมณีล้ำค่าที่ผ่านกาลเวลามาแล้วถึง 5 รัชกาล จึงเป็นดั่งการเทิดทูนพระเกียรติคุณของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตน์พระธิดาพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงยึดถือการสืบสานพระราชมรดก ที่ปฏิบัติมาตลอดพระชนชีพทำให้พระทรัพย์ของราชวงศ์จักรี ประดับไว้ในแผ่นดินไทย อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เปรียบได้ดั่งเพชรแท้อันหาค่าไม่ได้แห่งราชวงศ์จักรี และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของเจ้าคุณพระ นัยยะการสืบสานพระราชมรดก ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดการรับชมเรื่องราวในวังหลวง ได้ทางช่องวังหลวงนะคะ แล้วพบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม